สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้วันที่ 14 กรกฎาคมนะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนนะคะ กิจกรรมวันนี้ของเราก็คือการเขียนไทยนะคะ ให้นักเรียนเตรียมสมุดเตรียมดินสอให้พร้อมนะคะ ค่ะ วันนี้เราจะมา เบรนยิมสมองกันก่อนนะคะ ครูจะให้นักเรียนหัวเราะพร้อมกัน 5 ครั้งนะคะ เรามาหัวเราะพร้อมกัน 5 ครั้งค่ะ หัวเราะ 5 ครั้ง 5 5 5 5 5 หัวเราะ 5 ครั้ง 5 5 5 5 5 ค่ะ คลายหัวเราะ 5 ครั้ง 5 ครั้ง 5 ครั้งไปเรื่อยๆนะคะ คูณขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะทำให้นักเรียนรู้สึกสดชื่นนะคะค่ะ เราก็มาบริหารสมองกันเล็กๆน้อยๆกันไปแล้วนะคะ นักเรียนเตรียมสมุดหรือยังคะ เตรียมเลยค่ะ ครูจะเขียนไทยนะคะ 5 คำ ครูจะพูดให้เรียนฟังข้อละ 2 ครั้งนะคะ ใครเขียนไม่ทันให้หยุดวิดีโอเอาไว้ แล้วก็ให้เขียนได้นะคะ แล้วก็ค่อยเปิดใหม่ได้นะคะ ค่ะ เขียนไทยนะคะลูก เขียนไทยนะคะ ข้อที่ 1 พันปลา ข้อที่ 1 พันปลา ข้อ 2 ข้าพเจ้า ข้อ 2 ข้าพเจ้า ข้อ 3 ประโยชน์ ข้อ 3 ประโยชน์ ให้นักเรียนดูปากของครูด้วยก็ได้นะคะ นักเรียนจะได้เขียนถูกต้องนะคะ ข้อ 4 ธรรมชาติ ธรรมชาติ ข้อ 5 หอยแมลงภู่ หอยแมลงภู่ เขียนครบแล้วนะคะ ขีดเส้นใต้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเฉลยกันท้ายบทเรียนนะคะ ค่ะ วันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆฝึกให้นักเรียนได้เขียนได้คิดนะคะ เป็นทักษะการคิดนะคะ ก็คือหลังจากที่เราได้เรียนเรื่องป่านี้มีคุณแล้วเนี่ย นักเรียนก็จะทราบถึง ประโยชน์ของป่าชายเลนใช่ไหมคะ เราอ่านไปเยอะแล้วนะคะ วันนี้ให้นักเรียนวาดภาพป่าชายเลน ครึ่งหนึ่งของสมุด ครึ่งข้างล่างให้เขียนความสำคัญของป่าชายเลนนะคะ นักเรียนก็ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมจากหนังสือนะคะ ว่าป่าชายเลนมีความสำคัญอย่างไรบ้าง เขียนมาไม่ต้องยาวมากนะคะ สั้นๆได้ใจความค่ะ แต่ไม่ต้องสั้นเกินไปจนอ่านไม่เข้าใจนะคะ วาดภาพสวยงามระบายสีสวยงาม เหมือนกันนะคะ บรรจงนิดนึงนะคะ ลายมือของนักเรียนนะ เขียนตัวเต็มบรรทัด หัวกลมตัวตรง มีหัวด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเฉลยเขียนไทยเมื่อสักครู่นะคะ นักเรียนสามารถตรวจความถูกต้องด้วยตนเองนะคะ ค่ะคำที่1นะ พันปลา ข้อ2ข้าพเจ้า ข้อ3ประโยชน์ ข้อ4ธรรมชาติ ข้อ5หอยแมลงภู่ นักเรียนเขียนคะแนนให้ครูดูด้วยนะคะ ว่านักเรียนได้กี่คะแนนตรวจเองนะคะ เขียนเองตรวจเองนักเลงพอเนาะค่ะสำหรับวันนี้นะคะ มีกิจกรรมให้นักเรียนทำ1ชิ้นนะคะ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย